ช่วงนี้กลับมาติดตาม 93 News กันต่อคุณผู้ชมไปที่เทศบาลเมืองคลองแหค่ะจับมือกับบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาหาดใหญ่นะคะเชิญชวนชาวหาดใหญ่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะคะร่วมกันช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายค่ะตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 18 กันยายนนี้ค่ะ เมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมาค่ะทางเทศบาลเมืองคลองแหร่วมกับบริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนหาดใหญ่นะคะสาขาหาดใหญ่คลองแหมีการเปิดจุดรับบริจาคค่ะทั้งเงินข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มตลอดจนของใช้จำเป็นต่อการดำรงชีวิตเพื่อจะส่งต่อไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายนะคะที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมหนักทีเดียวโดยมีประชาชนในพื้นที่เทศบาลเมืองคลองแหและก็พื้นที่ใกล้เคียงเดินทางนำสิ่งของมาร่วมบริจาคอย่างต่อเนื่องค่ะทางด้านนายสันติเหมันนายกเทศมนตรีเมืองคลองแหเปิดเผยบอกว่าการเปิดรับบริจาคในครั้งนี้เป็นการแสดงออกถึงความรักความสามัคคีของคนไทยที่จะไม่ทอดทิ้งกันในเวลาที่ยากลำบากนะคะในนามของชาวหาดใหญ่ขอส่งกำลังใจค่ะให้ผู้ประสบภัยทุกคนปลอดภัยโดยสิ่งของบริจาคที่จัดส่งไปจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับการดำรงชีวิตในสถานการณ์ที่ยากลำบากและก็เชื่อว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะคลี่คลายในเร็ววันนะคะ ทางด้านประชาชนชาวหาดใหญ่ที่เดินทางนำสิ่งของมาร่วมบริจาคบอกว่าเหตุการณ์น้ำท่วมจังหวัดเชียงรายสร้างความเสียหายให้ทั้งชีวิตและทรัพย์สินของชาวบ้านเป็นอย่างมากค่ะวันนี้มีโอกาสได้ช่วยเหลือก็เลยมาร่วมบริจาคสิ่งของด้วยและก็ขอเป็นหนึ่งในกำลังใจที่ส่งไปให้พี่น้องที่จังหวัดเชียงรายค่ะสำหรับประชาชนหากไม่สะดวกเดินทางไปที่จุดรับบริจาคของเทศบาลเมืองคลองแหคุณผู้ชมก็สามารถร่วมบริจาคได้ที่จุดรับบริจาคของเทศบาลเมืองคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้เช่นเดียวกันค่ะอย่างไรก็ตามเมื่อปิดรับบริจาคเรียบร้อยแล้วก็จะนำสิ่งของบริจาคทั้งหมดไปรวบรวมไว้ที่เทศบาลเมืองคอหงส์เพื่อทำการคัดแยกจัดแบ่งและก็ปล่อยคาราวานธารน้ำใจในนามของประชาชนชาวหาดใหญ่ค่ะเพื่อขนส่งไปช่วยเหลือพี่น้องชาวเชียงรายในวันพุธที่ 18 กันยายนเวลาประมาณบ่ายโมงนั่นเอง นั่นหมายความว่าคุณผู้ชมก็ยังสามารถจะไปร่วมบริจาคกันได้นะคะจะเป็น เงินก็ได้เป็นข้าวของสิ่งของจำเป็นต่างๆก็สามารถที่จะร่วมบริจาคได้อย่างจุดที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ